สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ b o w i Tattoo นะคะ วันนี้นะคะมารีวิวนะคะอะแดปเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงไร้สายนั่นเองนะคะ2ตัวนี้นะคะเป็นหม้อแปลงไร้สายที่สามารถใช้งานได้สะดวก เวลาเราออกไปสักข้างนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างสักมือใหม่ ช่างสักมือเก่าใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ก่อนอื่นหม้อแปลงตัวนี้ มันจะมีหัวอยู่2แบบก็คือเป็นหัวตัวนี้เป็น หัวแจ็ค RCA ตัวนี้เป็น DC นะคะ ที่ร้านจะมี2แบบนะ แล้วแต่ว่าตัวเครื่องปากกาของใครจะเป็นหัวแบบไหนก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ ตัวนี้ประโยชน์ของมันก็คือ 1 สามารถใช้แทนฟุตสวิตช์แบบนี้ได้นะ พวกฟุตสวิตช์เนี่ยมันจะสามารถใช้แทนหม้อแปลงแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยฟุตสวิตช์แบบนี้ค่ะ ก็คือมันจะรวม อย่างเงี้ย ก็คือมันจะรวมตัวเดียวในนี้ 3 ตัวเนี้ยจะรวมอยู่ในเนี้ยแค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือสำหรับคนที่ออกไปสักนอกสถานที่ หรือสักในบ้านก็ได้ มันก็สามารถช่วยกัน ประคับประคองกันได้ค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวมาบอกรายละเอียดกันก่อน แล้วก็วิธีใช้เนาะ วางตัว DC ไว้นะ เดี๋ยวจะมาทดลองตัว RCA ให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องหม้อแปลงไร้สาย ความจุของแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ 2,400 มิลลิแอม การใช้งานอยู่ที่ 4-5 ชั่วโมง นะคะ แบตหมดก็สามารถชาร์จได้ ตัวนี้ ความต่ำของหม้อแปลงไร้สายอยู่ที่ 4.2 ถึง ความสูงก็อยู่ที่ 12 โวลต์ เวลาเปิดก็ให้กดค้างไว้ ถ้าตัวกลางหันมันหมุนก็แสดงว่าเครื่องทำงานให้กดหยุดไปก่อน มันจะมีบอกความ สูงต่ำของหม้อแปลงความแรงนั่นเองนะคะ ลูกค้ากดได้บวกลบ แบตเตอรี่ก็ขึ้นหน้าจอบอก ตัวนี้ง่ายๆทำงานง่ายๆอย่างเราจะทดลองนะคะ ทดลองทดสอบกับตัวนี้ ตัวนี้ใช้สายแจ็ค RCA นี่ ถ้าเราจะเชื่อมต่อกับหม้อแปลง พกพา หม้อแปลงดิจิตอลหรือหม้อแปลง HP หรือหม้อแปลงอื่นๆก็แล้วแต่เราจะต้องมีสาย แจ็ค RCA นะคะ ส่วนตัวนี้ แทนสายแจ็ค RCA แทนหม้อแปลงแทนฟุตสวิตช์มันจะอยู่ในตัวนี้ตัวเดียว ลูกค้าก็ สามารถใช้งานได้ปกติไม่หนักนะ มันก็ ใช้งานดีอยู่นะ ที่เราทดสอบมานะคะ เดี๋ยวเราทดสอบให้ดู ตัวนี้ก็คือ เนี่ยค่ะ เหมือนแทนสายแจ็ค RCA ไปเลย ก็เสียบเข้าไป อย่างนี้ ก็คือเสร็จแล้วนะ เราก็สามารถจับสักให้ลูกค้าได้เลย มันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เขาผลิตออกมาให้เราใช้มันก็ดีแล้วนะ ดีมากเลยแหละ สะดวกสบาย เวลาออกไปข้างนอก อยากมีของมันต้องมี เราก็ต้องซื้อติดไว้ ใครเป็นช่างสักหรือว่าช่างสักมือใหม่ มันก็ใช้งานง่ายนะ อย่างเราอยากเดินเส้นนะ ปรับระดับ ปรับเลย ตอนนี้มันอยู่ที่8เราก็ปรับ ปรับลงมาดิ เราจะใช้ความแรงเท่าไหร่แล้วแต่ความรู้สึกของเรานะ ถ้า 4.5 เวลาเดินเส้น ความรู้สึกว่า มันช้าหรือมันไม่แรงก็ให้ปรับขึ้น 4.8 4.8 เครื่องทำงานแล้วนะ ตอนนี้ เข็มขึ้นลงแล้ว เราก็ปรับเข็มได้ ปรับเข็ม สูงต่ำได้หมด ก็เหมือนเครื่องสักทั่วไป เวลาเราสักให้ลูกค้า ทุกคน เวลาเราสักเพียงแค่ว่าเวลาเราสักนะ ก่อนที่เราจะหยุดเราต้องมากดปุ่มนี้ มันจะใช้มืออ่ะ มันไม่ได้ใช้เท้าอ่ะ เราต้องใช้มือในการควบคุม เวลาเราสักไป ความแรงไม่ถึงเราก็ปรับ เป็น5บวกลบได้2นะ ตัวนี้นะ เวลาเราปรับนะ สังเกตดูนะ ปรับปุ๊บ มันก็จะขึ้น บวกลบได้2บวกลบได้3อะไรเงี้ย เห็นไหม มันจะขึ้นเป็น3บวกลบ3นั่นเอง ไม่ใช่บวกลบ2นะ ตัวนี้แบตเตอรี่นะคะ ไม่มีเปลี่ยนนะ ถ้าแบตเสื่อมก็คือทิ้ง แค่นั้นเอง ก็คือง่ายๆ กว่าแบตจะเสื่อมอะลูกค้าใช้ได้นานมากเลยแหละ ใช้จนคุ้มเลยแหละ มันไม่ได้เสื่อมไวขนาดนั้นนะคะ ลูกค้า เราก็ใช้ไป ตัวนี้ที่ร้านจะขายอยู่ที่ 990 บาท ส่งฟรีนะคะ ถ้าโอนหมดนะ ใครโอนหมดส่งฟรี ปลายทางก็ บวก 100 บาทตามกติกานะคะ มีมัดจำ200 บาท ร้านเรามีมัดจำ200 บาท แต่ส่งของจริง 100% นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ของเนาะ ร้านโบวี่ได้ของแน่นอน 100% ไม่มีโกงลูกค้านะคะ ไม่มีประวัติโกงนะคะ ทดสอบกันเลย ตอนนี้ใช้ไฟเดินเส้นประมาณ5ถามว่าหนักมือไหมไม่หนักนะ ทำงานง่ายนะคะ ควบคุมไปตามอารมณ์ของเรานี่แหละ อยากจะหยุดก็ กดหยุด แล้วอยากจะเปลี่ยนเข็มก็เปลี่ยน ลงสีลงเงา เนี่ย ลงสีลงเงาก็ปรับได้ บวกลบได้3นะ เวลาปรับระดับมันอะ ระดับความสูงต่ำอะบวกลบได้3ไฟใช้ได้ถึง12โวลต์นะสูงสุดนะต่ำสุด 4.2 4.2 อ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะทำงานหรือเปล่าเดี๋ยวลองปรับดูนะ กด stop ไว้ ต่ำสุด 4.2 นะเห็นไหมมันก็ปรับไปไม่ได้ละอ่ะลองกดดู เครื่องทำงานอยู่นะ 4.2 แต่ ทำงานอยู่แต่ทำงานไม่ได้ดั่งใจเราเวลาสักไปอ่ะสีก็ไม่ติด เดินเส้นก็ไม่ติดเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเพิ่มเราก็เพิ่มปุ๊บ มันก็จะบวกลบ3บวกไปทีละ3ความแรงของตัวเครื่องตัวนี้นะบวกไปทีละ3แล้วก็ลบได้ทีละ3ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้990 บาทตามที่บอกไว้นะคะ มาเทสเครื่องแล้วก็มาบอกวิธีการใช้งาน บอกไปแล้วแบตเตอรี่ในตัว แบตหมดแบตหมดก็ชาร์จ ตัวนี้เขาจะให้มา เป็น ตัวเครื่องตัวนี้1ตัวแล้วก็สายชาร์จนะคะแต่หัวชาร์จไปหาเองนะหัวชาร์จลูกค้าจะเอาหัวชาร์จแบบไหนก็ได้หัวชาร์จซัมซุงหัวชาร์จ Oppo ก็ได้มันสามารถใช้ได้เขาไม่ได้แถมหัวชาร์จมาให้ทางร้านก็เลยไม่ได้แถมให้นะคะทางร้านก็ให้แค่ตัวนี้ แล้วก็มีรับประกัน1เดือนนะคะกรณีเครื่องไม่ติดตัวนี้ไม่ติดเครื่องพังนะคะ ลูกค้าสักไปดีๆแล้วมันดับมันไม่ติดในกรณีที่ดับเนี่ยบางทีก็ต้องเช็คด้วยนะลูกค้าว่าแบตหมดหรือเปล่าถ้าแบตหมดก็ไปชาร์จนะคะไม่ใช่ว่าส่งมาเคลมนะ <laughs> โอเค แม่ค้าใจดี เฉพาะคนที่ ดีนะถ้าใครดีมาเราก็ดีตอบนะคะถ้าใครไม่ดีก็ตามนั้นนะคะอย่าใช้เหลี่ยมนะคะเวลาการสั่งซื้อสั่งของนะคะทุกคนนะคะอยากได้ของแม่ค้าก็อยากส่งของให้ลูกค้าได้รับของไวๆนะคะใครสนใจสั่งซื้อทักข้อความมาได้เลยไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้ตลอดนะคะโอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มาแนะนำ ตัวหม้อแปลงไร้สายเนาะที่ร้านมีนะคะใครใช้เครื่องตัวไหนสามารถสั่งได้นะ มี2ตูดนะ สายแจ็คกับสาย DC นะคะ ใครอยากลองเอาไปไว้ติดร้านเอาไปไว้ใช้นะคะก็ทักเข้ามาได้นะโอเคสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ จบคลิปแล้วโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามและรับฟังนะคะ เดี๋ยวมีคลิปดีๆก็จะเอามาบอกต่ออีกนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้